ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่กับช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับน้องๆวันนี้นะครับเนาะพี่ก็จะมาสอนหาโทเค็นตัวใหม่นะครับเนาะที่แบบว่าเป็นโทเค็นที่ทุกคนกำลังตามหานะครับเนาะก็เป็นโทเค็นกิจกรรมตัวใหม่ล่าสุดนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของกิจกรรมด้านขวาบนนะครับเนาะที่แบบว่าทุกคนกำลังเล่นนะครับเนาะเราก็อยากได้มากๆนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับว่าถ้าอยากได้นะครับเนาะเข้ามาดูคลิปนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับเพราะว่าพี่จะสอนรับโทเค็นตัวนี้นะครับเนาะวันละเป็นพันๆเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องพี่บอกเลยนะครับว่าหาได้แบบไม่จำกัดเลยนะครับเนาะแล้วก็โทเค็นตัวนี้ก็หาได้ง่ายๆนะครับเนาะถ้าเรารู้จุดนะครับก็คือรวมทั้งหมดนะครับเนาะที่แบบว่าพี่ไปคัดสรรมาแล้วนะครับเนาะว่าจุดไหนหาได้เยอะที่สุดนะครับเนาะแล้วก็มีจุดไหนบ้างนะครับเนาะมีตรงไหนบ้างนะครับที่สามารถรับได้เยอะที่สุดนะครับวันหนึ่งเรามารวมกันแล้วนะครับก็คือได้เป็นพันๆแน่นอนนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของโทเค็นฟรีๆนะครับเนาะเพื่อไปแลกของฟรีๆนะครับหรือว่ารับโทเค็นฟรีๆเพื่อไปเล่นกิจกรรมนะครับก็ต้องเข้ามาดูคลิปนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็ต้องดูให้จบด้วยนะครับเนาะแล้วก็อย่าลืมสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งทีด้วยละกันนะครับเนาะถ้าคลิปนี้มีคนดู ห้าพัน คนดูนะครับเดี๋ยวพี่ทำการแจกเพชรให้ฟรีๆละกันนะครับก็เป็นทางด้านของบัตร Garena มูลค่าหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของกิจกรรมของพี่เองนะครับน้องๆที่แบบว่าจะแจกให้ทุกคนเลยนะครับเนาะถ้าคนไหนเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยละกันนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆสำหรับวันนี้นะครับเนาะพี่ก็บอกเลยนะครับเนาะว่าเป็นคลิปพิเศษเลยนะครับเนาะที่แบบว่าไม่ได้สอนหาโทเค็นมานานมากแล้วนะครับเนาะก็ถือว่ากลับมาอีกครั้งแล้วนะครับเนาะกับการสอนหาโทเค็นนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ถือว่ามีคนเรียกร้องกันมาเยอะมากๆเลยนะครับน้องๆนี่เลยนะครับเนาะจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับน้องๆก็ถือว่าเป็นกิจกรรมตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับที่แบบว่าทุกคนกำลังถามหาโทเค็นตัวนี้นะครับเนาะว่าผมหาได้จากไหนบ้างนะครับเนาะแล้วก็วันหนึ่งรับได้กี่อันบ้างนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับว่าโทเค็นตัวนี้นะครับเนาะสามารถรับได้แบบไม่จำกัดนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับว่าจุดแรกที่เราสามารถหาได้นะครับเนาะทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับก็คือเป็นการล็อกอินเข้ามารับนะครับเนาะในส่วนของโทเค็นจุดนี้นะครับเนาะเราก็มีการสังหารศัตรูนะครับเนาะลงเล่นในครบสามเกมทำ damage ในครบ สองพัน นะครับเนาะก็ถือว่าจุดนี้นะครับเนาะเราสามารถรับได้สิบโทเค็นนะครับเนาะต่อวันนะครับแล้วก็จะรีทุกๆตีสี่นะครับเนาะก็คือพูดง่ายๆนะครับก็คือหนึ่งวันนะครับเนาะเราสามารถรับได้จากจุดนี้นะครับจุดเดียวเท่านั้นนะครับก็คือสิบโทเค็นแล้วนะครับเนาะเรียกได้ว่าเยอะมากๆนะครับเนาะแค่จุดนี้จุดเดียวก็สามารถรับได้เป็นสิบแล้วนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับถ้าคนไหนอยากได้นะครับก็คือ จะเป็นประมาณนี้นะครับก็เป็นจุดแรกนะครับเนาะถ้าถามว่าเอาไปเล่นยังไงนะครับก็คือนี่เลยครับเนาะรับโทเค็นจากจุดนี้แล้วก็มากดปลุกพลังจุดนี้ได้เลยนะครับเนาะแล้วก็สะสมการ์ดให้ครบสิบสองใบเพื่อรับชุดฟรีๆนะครับเนาะในจุดนี้นะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับการเล่นกิจกรรมนะครับก็ถือว่าเล่นไม่ได้ยากนะครับเนาะแต่การหาโทเค็นนะครับก็คือยากกว่านะครับเนาะเพราะว่าเราไม่รู้นะครับว่าจะสามารถรับได้จากจุดใดบ้างอะไรยังไงนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับว่าอันนี้นะครับเนาะก็จะมาบอกนะครับว่าสามารถหาได้จากจุดไหนบ้างนะครับก็คือจุดแรกที่เราสามารถหาได้นะครับเนาะสำหรับโทเค็นก็คือนี่เลยนะครับเนาะก็จะเป็นทางด้านของโหมดทั่วไปนะครับเนาะที่แบบว่าเราสามารถหาได้นะครับก็จะเป็นโหมดทั่วไปเลยนะครับน้องๆสามารถลงไปเก็บตาม map ได้นะครับเนาะถ้าคนไหนอยากรู้นะครับว่าสามารถเก็บได้จากจุดไหนอะไรยังไงนะครับเดี๋ยวพี่จะบอกแล้วกันนะครับเนาะเอาเป็นท้ายคลิปแล้วกันนะครับพี่จะบอกนะครับว่าจุดไหนสามารถเก็บได้เยอะที่สุดนะครับเนาะสำหรับโหมดทั่วไปนะครับน้องๆเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็คือหลักๆก็จะมีทางด้านของโหมดทั่วไปนะครับเนาะแล้วก็มีสี่ วี สี่นะครับเนาะมีทั้งธรรมดาแล้วก็สี่ วี สี่โหมดจัดอันดับนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับน้องๆก็ลงไปเล่นนะครับเนาะจบเกมออกมาก็สามารถรับได้เลยนะครับเนาะมีตั้งแต่สองนะครับเนาะจนถึงสิบอันนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับน้องๆเล่นเท่าไหร่ก็ได้นะครับเนาะเล่นเท่าไหร่ก็สามารถรับได้นะครับเนาะในส่วนของโหมดสี่ วี สี่นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะแล้วก็โหมดสุดท้ายนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของโหมดหมาป่าเดียวดายนะครับเนาะสำหรับโหมดหมาป่าเดียวดายก็หลักการเดียวกันกับโหมดสี่ วี สี่เลยนะครับเนาะเล่นจบเกมก็ออกมาจะได้รับนะครับเนาะก็มีตั้งแต่สองนะครับเนาะจนถึงสิบอันนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับการหาโทเค็นสามโหมดตัวนี้นะครับแล้วก็ถ้าให้พี่แนะนำนะครับเนาะว่าหาจุดไหนได้เยอะที่สุดนะครับเนาะพี่แนะนำให้เป็นโหมดทั่วไปดีกว่านะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับน้องๆอันนี้นะครับเนาะก็เป็นสี่จุดหลักๆนะครับเนาะที่แบบว่าเราจะได้หาโทเค็นนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับการหาโทเค็นนะครับแล้วก็จุดไหนนะครับเนาะที่แบบว่าเราสามารถรับได้เยอะที่สุดนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะมาบอกแล้วกันนะครับเนาะไม่ใช่ว่าเราลงไปเล่นแล้วเราจะได้เลยนะครับน้องๆก็คือที่จริงก็ลงไปเล่นแล้วก็ได้เลยนั่นแหละครับเนาะแต่มันจะมีจุดนะครับเนาะที่มีเยอะมีน้อยนะครับเนาะก็ถ้าใครไม่อยากเสียเวลาไปหานะครับเนาะพี่มีจุดใหม่นะครับน้องๆก็คือจุดนี้นะครับเนาะพี่ลอง test หลายเกมแล้วนะครับก็คือได้ไม่ต่ำกว่าสามสิบอันนะครับน้องๆเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะเรียกได้ว่าได้เยอะมากๆนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆพี่บอกเลยนะครับว่าถ้าทำตามที่พี่บอกนะครับเนาะก็คือจะได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะให้เราโดดไปได้เลยนะครับก็นี่นะครับเนาะให้เรากดโดดไปได้เลยนะครับเนาะเมื่อกดโดดไปแล้วนะครับก็จะได้นะครับเนาะในส่วนของโทเค็นนะครับก็คือเราจะได้ลงไปเก็บใน map นะครับเนาะก็ จะมี สอง จุดให้เราได้เก็บนะครับเนาะก็คือสามารถเก็บได้ตาม map ทั่วไปนะครับแล้วก็จุดที่สองนะครับเวลาจบเกมออกมาเราจะได้อีกสองอันนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณเลยนะครับเนาะนี่นะครับก็คือเวลาจบเกมนะครับเนาะไม่ว่าจะจบเร็วหรือช้านะครับเนาะหรือว่าจะเก็บได้หรือไม่ได้นะครับเนาะลงไปตายก็ได้นะครับก็คือเราจะได้นะครับเนาะสองอันอยู่แล้วนะครับเนาะแล้วก็มีสิบถึงห้าอันนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะอันนี้ก็เป็นจุดแรกนะครับเนาะที่แบบว่าในการปั๊มนะครับเนาะก็คือพี่บอกเลยนะครับว่าเป็นการปั๊มที่ดีมากๆนะครับเนาะก็แค่ลงไปยิงทางระเบิดใต้นะครับเนาะออกมาเราก็จะได้นะครับเนาะในส่วนจุดนี้นะครับพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะสำหรับจุดนี้นะครับใครที่แบบว่าอยากปั๊มนะครับเนาะในส่วนของโทเค็นนะครับก็สามารถทำแบบนี้ได้นะครับเนาะเพราะว่าพี่ลองมาหลายเกมแล้วนะครับเนาะเราก็ได้นะครับเนาะลงไปยิงถังระเบิดใต้นะครับเนาะหรือว่าลงไปปาระเบิดใส่ตัวเองนะครับเนาะก็ได้นะครับวงน้องก็ในเกมนะครับเนาะก็จะประมาณนี้นะครับวงน้องไม่ใช่ชีวิตจริงนะครับเนาะก็อย่าว่าชีวิตจริงนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องเพราะว่านะครับเนาะก็คืออย่างที่พี่บอกนะครับว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นการปั๊มโทเค็นนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากปั้นโทเค็นนะครับเนาะวิธีนี้ก็สามารถทำได้นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับการปั้นโทเค็นนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับเนาะที่พี่แบบว่าไม่ค่อยแนะนำนะครับเนาะแต่ก็สามารถทำได้นะครับเนาะในส่วนจุดนี้นะครับวงน้องก็ฝากกันด้วยละกันสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากทำนะครับเนาะจุดนี้ก็สามารถทำได้นะครับวงน้องเออก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็ถือว่าจุดนี้นะครับวงน้องก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับเนาะที่แบบว่าหลายๆคนยังไม่รู้นะครับเนาะในการรับโทเค็นนะครับเนาะถ้าเราโดดนะครับวงน้องก็คือมีโอกาสได้นะครับเนาะตั้งแต่สองอันถึงห้าอันนะครับเนาะถ้าเราได้นะครับเนาะตีกลางๆไปเลยนะครับวงน้องได้เกมละสามอันนะครับเนาะก็คือเราโดดไปสามอันนะครับเนาะไม่ใช่โดดสามอันนะครับเราโดดไปสามเกมก็เท่ากับว่าเราได้เก้าอันนะครับเนาะถ้าเราโดดไปหกเกมนะครับเนาะก็เท่ากับว่าเราได้สิบแปดอันนะครับวงน้องเออก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็ถือว่าเยอะมากๆนะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะแค่เราเล่นเกมชิวๆนะครับเนาะแล้วก็พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าอยากให้ดีนะครับเนาะไม่ต้องฆ่าตัวเองตายนะครับเนาะก็คือถ้าจะให้ดีนะครับเนาะพี่มีจุดลับในการรับโทเค็นด้วยนะครับก็ให้เราโดดไปได้เลยนะครับเนาะแล้วให้เรามาลงตรงนี้นะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็จะเป็นตรงนี้นะครับเนาะเพราะว่าโทเค็นเยอะมากๆนะครับเนาะแต่เกมนี้พี่เจอคนนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะพี่เจอคนนะครับเกือบเอาตัวไม่รอดนะครับวงน้องก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะให้เรามาลงจุดนี้ได้เลยนะครับเนาะหลายๆคนที่เล่นเกม Free Fire ก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของสนามยิงเป้านะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของนี่เลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าตั้งแต่สนามยิงเป้านะครับเนาะสุสานนะครับวงน้องก็ไล่มาเลยนะครับก็จะมีเยอะมากๆนะครับเนาะก็ไล่เก็บมาได้เลยนะครับเนาะถ้าลงจุดนี้นะครับก็สามารถนะครับเนาะเก็บขึ้นไปได้เลยนะครับวงน้องก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนจุดนี้นะครับวงน้องหรือว่าโทเค็นเยอะๆนะครับเนาะก็ จะเป็นประมาณนี้นะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับพี่ก็โดนแย่งไปนะครับเนาะก็คือตัวนี้นะครับเนาะมันแย่งโทเค็นพี่ไปนะครับเนาะพี่ก็เลยแบบว่าสังหารเขาเลยละกันนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณเลยนะครับวงน้องพี่เพิ่งลงมานะครับเนาะก็นี่เลยนะครับเนาะได้มาหนึ่งโทเค็นเลยนะครับวงน้องก็จะเป็นประมาณเลยนะครับเนาะเรียกได้ว่าเป็นจุดลับเลยนะครับเนาะที่แบบว่ามีโทเค็นเยอะที่สุดนะครับเนาะในการหาโทเค็นพี่ก็มาแนะนำนะครับเนาะไม่เชื่อก็ลองไปหาโทเค็นดูได้นะครับวงน้องเออก็จะประมาณนี้เลยครับเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ไม่มีอะไรมากนะครับวงน้องคลิปของพี่ก็จบไปประมาณนี้แล้วนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งที่ด้วยละกันนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ของฟรีอยากได้ของในเทศนะครับน้องก็คืออย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าคอมเมนต์ขอกันมาได้เลยนะครับเนาะอันไหนที่พี่พอแจกให้ได้เดี๋ยวพี่ทำการแจกให้ละกันนะครับน้องๆแล้วก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับน้องๆแล้วก็อย่าลืมนะครับเนาะก่อนที่แบบว่าจะจากลากันไปก็คือฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ถึงห้าร้อยไลค์ด้วยละกันนะครับแล้วก็ เอฟ ซี คนใหม่นะครับเนาะก็ฝากกดติดตามด้วยละกันนะครับถ้าครบ สองแสนเจ็ดหมื่น นะครับเนาะมีการแจกรหัสฟรีๆนะครับเนาะตอนนี้ก็เหลือแค่ เก้าพัน คนนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็จะถึงแล้วนะครับที่จะได้แจกรหัสฟรีๆแล้วนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเนาะไว้เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับน้องๆบ๊ายบาย